เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับตอนนี้ผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลยครับ Yada Game Center ครับบริษัทเติมเกมราคาถูกครับเพื่อนๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากเติมเกมแล้วเติมไม่เป็นหรือว่าใครอยากเติมเกมแล้วอยากเติมถูกนะครับผมแนะนำก็เพจนี้เลยครับ Yada Game Center นะครับและตอนนี้นะครับทางบริษัท Yada Game Center นะครับเขาก้าวสู่ความน่าเชื่อถือเพื่อพัฒนาความเชื่อมั่นของลูกค้าทุกคนนะครับทางร้านนะครับได้เพิ่มจุดจดทะเบียนบริษัทเป็น ห้า ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหไม่มีอะไรชัวร์กว่านี้แล้วครับเพื่อนๆรับประกันนะครับไม่มี refund นะครับหากมีปัญหานะครับเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วต้อง Yada Game Center เท่านั้นครับสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยครับท่านผู้ชมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมมีเกมมือถือน่าเล่นเนี่ยมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนอีกแล้วนะครับก็คือเกมนี้ครับ Time Defender นะครับพอดีเนี่ยผมไปเลื่อนเฟซแล้วไปเจอเกมนี้มาซึ่งผมบอกเลยว่า มันค่อนข้างแบบ แนวแบบน่าเล่นนะครับภาพมันแบบออกแนว สอง ดี ด้วยนะครับทุกคนอ่ะ เกมนี้นะครับมีชื่อเกมว่า Time Defender Global นะครับเปิดเพจพร้อมลงทะเบียนล่วงหน้าพบกันเร็วๆนี้นะส่วนเรื่องของวันและเวลาเดือนเนี่ยยังไม่บอกมาแน่ชัดนะครับทุกคนแต่ว่าบอกออกมาแล้วนะครับว่าพบกันเร็วๆนี้นะครับภาษาอังกฤษนะครับเกมแนว Tower Defense นะครับจากผู้พัฒนานะครับ King l a d e นะครับผสมผสาน สอง ดี Anime Art และ สาม ดี Model นะครับเรื่องราวของโลกอนาคตนะครับที่เกิดมิติรอยแยกนะครับส่งผลให้สิ่งมีชีวิตนามว่าอโดนะครับออกมาคุกคามเสรีภาพของโลกมาพร้อมกลยุทธ์ที่หลากหลายและตัวละครให้ใช้งานกว่า เจ็ดสิบ ตัวครับทุกคนคือตัวละครเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในเกมกันนะครับทุกคนตัวอย่างเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับเกมมือถือรอคุณอยู่อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
なんだ、わらわの前だ。な、
何にも隠してなんかないよ。
お元気かだ。オルドの柱。
はいはい。
いかにも、そ、この儀式さえあれば。
ほうほう。ところで。
じゃ、や
本当ごひゃく。
った。この儀式は。
この身を、さあ。
ま、や
はい。
ったー、おいしい棒たく。
おい。
気にする。
ついに姿を現したか、ベアトリーチェ。
は。では早速捜査いたしましょう。どうか私めにお任せくださいませ、ルシフェル様。
ああ、任せたよ。